สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในรายการ NX Battle ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Union Arena นะครับ โดยผมจะเล่น Bluelock สีฟ้าครับ
แล้วผมครับเป็นบีดสีม่วงครับผม
จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย มาครับเชิญเลยครับเป่ายิงฉุบครับ โอเคพี่ไอซ์เลือกเลยครับ
ผมเริ่มก่อนครับ
ได้เลยครับ ถ้างั้นผมเป็นเริ่มหลังครับ
โอเคครับ Action Point 1 ไม่ได้จั่ว
โอเคครับ ใช่ครับผม
ลงบาจิระครับผม 1 Action Point นะครับบาจิระเมื่อลงจั่ว1ทิ้ง1 จั่ว1ใบครับ
โอเคครับ โอเคครับ
แล้วก็ทิ้ง1ใบทิ้งโยอิจิ
โอเคฮะ
ผ่านเลยครับ
โอเคครับ ของผมเป็น2 action ครับ จากนั้นครับจั่ว1ใบครับผมมาเริ่ม turn
ครับ
จ่ายเป็น1 action ครับ ลงเป็นคุจิกิเบียคุยะครับ และอีก1 action ครับ ลงเป็นอัปไรเรนจิครับผม จากนั้นผ่านเลยครับ จับมาตั้งเป็น
โอเค
active เลย
ลง action นะครับเข้า
ครับผม
turn จั่วครับ
Extra Draw ไหมครับ มือดีหรือเปล่า
มือดีหรือเปล่า ไม่ extra draw ครับ
ได้เลยครับผม
จ่ายหนึ่งครับผม ลงบาจิระนะครับบาจิระตัวนี้บอกว่าเมื่อลงนะครับผมดูหน้ากอง3ใบ หาทีม Z หรือว่าการ์ด field 1ใบขึ้นมือนะครับผมที่เหลือไว้ใต้กอง
โอเคครับ
เลือกเป็นอิซากิโยอิจิครับ
โอเคครับ ในเทคของบาจิระเนี่ยเราต้องให้ฝั่งตรงข้ามดูการ์ดด้วยใช่ไหมครับคุณไนท์
ใช่ครับผมเพราะว่าต้องแสดงนะครับว่าเป็นทีม Z จริงๆหรือเปล่า
โอเคเลยครับ
นั่นเอง โอเคเหลืออีกหนึ่ง action เล่นอะไรดีละเนี่ยลงเป็นบาจิระอีกตัวครับ
โอเคครับผม
จนหนึ่งทิ้งหนึ่งเหมือนเดิม ผ่านเลย
โอเคครับผ่านเลยนะครับ จั่วครับ1ใบฮะ2 action เหมือนเดิมครับ ผู้เล่นเริ่มหลังจะเป็น2 action 2 turn เลย เราค่อยเข้า3 action ครับ
โอเคครับ
จ่ายเป็น1 action point ครับ ลงเป็นอุราฮาระคิสเกะครับ อุราฮาระคิสเกะบอกว่าถ้าหาก character ตัวนี้ครับ ตั้งอยู่จะเป็น2 energy ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นอนจะได้เพียงแค่1ครับ ตอนนี้ energy ของผมมี3ครับผม จ่ายอีก1 action point ครับ ลงมาเป็นใช้เป็น event ดีกว่า อีเวนต์ใบนี้ครับ บอกว่าเปิด top deck 5ใบครับ เลือก1ใบขึ้นมือครับ แล้วก็อีก1ใบลงหลุมครับผม
โอเคครับ
โอเคครับ เลือก1ใบขึ้นมือ1ใบลงหลุมครับ เลือกเป็นใบนี้ครับ แล้วก็อีก1ใบลงหลุม เอาเป็นคุจิกิลูเคียเลยครับ
ครับผม
จากนั้นครับใบที่เหลือครับไว้ใต้กองฮะ
โอเค
ใบนี้ลงหลุมเลย จากนั้นครับเมื่อ action หมดแล้วทำอะไรต่อไม่ได้ครับ ผ่านเลยฮะ
ครับผมตะกี้ลืมลุกนะครับ
โอเคครับผม
เขา turn จั่วครับผมแล้ว action point ก็กลายเป็น3 แล้ว
โอเคครับ
ไม่ extra draw ละกัน
move ไหมฮะ
คิดสักครู่นะครับ
สนใจจะเอาบาจิระขึ้นมาเตะหรือเปล่าครับผม
ไม่ move ครับ
โอเคครับ
เข้า main phase นะครับ
ได้เลยครับผม
ลงเป็นอิซากิโยอิจิครับผม1 action
เทคของโยอิจิคืออะไรครับ
ตัวนี้นะครับเป็นเทคสั่งใช้ใน main phase นะครับก็คือย้ายบอลได้
โอ้ แข็งแกร่งมากเหมาะแล้วกับบูล็อกสีฟ้าเลย
โอเค raid เลยครับผม
อ้าวมาแล้วครับโยอิจิตัวนี้
โยอิจิครับผม raid ขึ้นไปเลยครับ
life ใบแรกครับถูกเปิดแล้วผม
active ตัวนี้นะครับผมบอกว่าเมื่อลงนะครับผมถ้าเกิดบนสนามเนี่ยไม่มีการ์ดที่คว่ำอยู่ซ่อนการ์ดเป็นลูกบอลอยู่นะครับผมให้เอาใบบนสุดของ deck ไปเป็นลูกบอลนะครับ
แข็งแกร่งมาก เป็นจิกิริคุง
เป็นจิกิรินะครับผมโอเคจิกิริตัวนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ ตีเลยครับผมอิซากิโยอิจิครับผม
เอาละครับ ตีทิ้งบอลไหมครับ
เมื่อโจมตีนะครับผมถ้าเกิดตัวอิซากิเขาครองบอลอยู่เนี่ยเราสามารถลงนะครับทีม Z นะครับผมที่ cost นะครับ2 AP 1นะครับจากบนมือได้ในสภาพ active เลย
ว้าว active ด้วย
ลงเป็น จิกิริเลยครับผม
โอ้โหถ้างั้น
แล้วก็สามารถย้ายบอลไปให้ตัวที่เพิ่งลงมาได้ด้วย
ว้าว2 damage เลยสิ
โอ้ใช่แล้วครับผมย้ายบอลเลยครับ
โอเคครับ 1 damage แรก
ดีไหมนะอีกสักครู่นะครับ
ได้เลยครับผมตายแล้วบอร์ดโล่งมากเลย
ย้าย ถ้าย้ายไม่ย้ายแล้วกันอย่างนี้เลยสดๆเลย 3,500 ครับผม
โอเคอ้าวเป็นตัวแดง เชิญ ช้อปปิ้ง life เลยครับ
ใบนี้นะครับ
เอาละครับ special หรือเปล่าอ้าว final ได้มาเปิดใบนี้ซะงั้นเลย
เอา final ใบแรก
โอเคครับผม
ครับจิคิริครับผมตีเลย 2,000
ช้อปปิ้งเลยฮะใบไหนดีใบล่างนะครับ
ใบนี้ครับ
จั่วหนึ่งครับผม
โอเคครับ
จั่วหนึ่งใบครับ
ผ่านเลยครับผม
เมื่อผ่านครับทุกตัวจับตั้งเอาละครับตอนนี้ผมมี3 action point ครับแล้วก็เอลิซาเบธจางเป็น action point ใบสุดท้ายครับผมจั่วหนึ่งใบครับจ่ายหนึ่งครับ extra draw ครับจั่วเพิ่มอีก1ใบ
ครับ
ในการ extra draw นะครับเราจะทำได้ก่อนสู่ช่วง move phase และ main phase นะครับผมเมื่อเริ่มต้นจั่วครับ
อืม
เพิ่มโอกาสในการได้การ์ดที่เราต้องการที่จะใช้ฮะ จากนั้นตอนนี้ energy มีทั้งหมด4 energy ครับ
ครับ
ถ้างั้นครับจ่าย1 action point ครับลงเป็นคุจิกิเบียคุยะครับคุจิกิเบียคุยะตัวนี้ครับบอกว่าเมื่อลงสนามครับชี้ character front line ฝ่ายตรงข้าม1ตัวครับลบ500ครับผมโยอิจิคุงครับลบ500 เลย
ลบ 500ครับตอนนี้เหลือ 3,000 แล้วครับ
เอาละครับเป็นอาหารตาแล้วจังหวะนี้
หืม
จ่าย1 action point ครับ คุโรสกิคุงบังไคเลยฮะ
บังไค
บังไคไปนี้ครับบอกว่าทำการตั้ง action point ครับ2ใบ
อุ้ยน่ากลัวแล้ว
มาครับจังหวะนี้ผมมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 Energy ครับ6 Energy นี้จะทำอะไร ใบแรกครับจ่าย1 Action Point ครับ raid เป็น อัปไรเรนจิครับ เทคของอัปไรเรนจิเมื่อ raid ครับผมทำการ remove หลุมทั้งหมด4ใบครับ
ครับ
ชี้ character front line ฝั่งตรงข้าม1ตัวครับลบ 3,000 เลยครับผม
โอ้โห น่ากลัวมากครับ
เพราะฉะนั้นมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับอิสกิโยอิจิคุงครับ
ไม่นะเสียบอลด้วย
ลาก่อนเลยครับโอเคครับ จากนั้นครับจ่ายอีก1 action point ครับ ลงเป็น คุจิกิรูเคียครับในสภาพ raid เลยฮะคุจิกิรูเคียบอกว่า ถ้าเกิดตัวนี้ raid ครับ เมื่อลงสนามเลยรีมูฟ2ใบแต่หลุมไม่พอ เพราะฉะนั้น
โอเค อดครับ
อดใช้เลยครับ ถ้างั้นตีสดเลยแล้วกันครับผม 4,000 โจมตีครับ
<laughs> โอเคครับ
ไม่มีเทคอะไรเลย
ครับอีกตัวมีเทคเมื่อตีไหมครับผม
ไม่มีครับ อ๋อ เมื่อตีถ้า remove 1ใบ 1 ตัวลบ 1,000 ครับ front line
น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าเรารับเลยครับผม
เป็นใบล่างเลยครับ
ไปล่างนะครับเปิดออกมาเป็นไม่มีอะไรครับผมขาวนวล
ขอเป็น โอ้โหเศร้าเลยครับใบนี้ 4,000 ตีเลยครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มี Impact ครับ
รับเหมือนกันครับผม
เป็นใบบนสุดแล้วกันครับ
บนสุดนะครับ
ขอช้อปปิ้งหน่อยฮึบ
ใบนี้
บวก
Active บวก 3,000 ก็ไม่มีอะไร
3,000 โอเค ไม่มีแล้วครับ จากนั้นผ่านเธอเลยครับ ทุกตัวจับตั้งครับ
โอเคครับผมเข้าสู่ turn ของบูล็อกนะครับ จั่วหนึ่ง
โอเคครับ
ยากแล้วทีนี้ 4,000 ทั้งคู่เลย
ใช่แล้วครับ ยืนใหญ่มากครับ 4,000
ยืนใหญ่
ต่อให้จะไม่มีตัว 5,000 อยู่ แต่ด้วยความเก่งกาจของเบียคุยะคุงครับ สามารถล้มบอร์ด front line ได้
Extra Draw นะครับ
มาแล้วครับ Extra Draw ของเขาฮึบ
โอเคจ่ายหนึ่งนะครับผม rate
มาแล้วครับ
บาจิระครับผมขึ้นไปเลย
บาจิระ เอาละครับ เทคของบาจิระคืออะไรครับคุณไอซ์
ตัวบาจิระนะครับผมตัวเขาเนี่ยเขาจะไม่ถูกบล็อกนะครับจาก character ที่พลัง 2,000 หรือต่ำกว่า
ว้าวพวกตัว double blocker นี่ทำอะไรไม่ได้เลย
ว้าวแล้วก็ ใช่แล้วก็อีกข้อหนึ่งครับเมื่อโจมตีนะครับผมถ้าเกิดเรามีทีม Z นะครับใบอื่น5ใบขึ้นไปเนี่ย unit ของอีกฝ่ายที่อยู่ front line นะครับผมที่พลัง 1,500 ขึ้นไปเนี่ยจะถูกลบ 1,000
ว้าว เคลียร์ตัวเล็ก เท่ากับตอนนี้เทคเมื่อโจมตีของบาจิระเกิดหรือยังครับคุณไอซ์
ยังไม่เกิดเพราะว่ายังไม่ตีครับผม
โอเคเลยครับผม
จากนั้นนะครับผมลงเป็นโยจิอีกใบหนึ่งนะครับ
เอาละครับโยอิจิ2จี้ฮะ
สองที่นะครับตัวนี้บอกว่าเมื่อลงนะครับผมถ้าเกิดบนสนามไม่มีบอลอยู่นะครับผมเอา top มาเป็นบอลให้ตัวนี้นะครับผม
โอเคครับ เอาละ
แล้วก็สั่งใช้นะครับเธอละครั้งสามารถย้ายบอลไปที่ตัวอื่นที่ไม่มีบอลได้
เอาละครับ จะย้ายให้ใครดี จิกิริหรือบาจิระ
ย้ายไปให้จิกิริครับผม
โอเคครับ จิกิริคุง มีบอลแล้ว
โอเคครับผมเข้าสู่ Battle Phase เลยครับ
ได้เลยฮะ
วาจิระครับโจมตีครับผม เมื่อตีนะครับนี่มี1 2 3 4 5มี5ใบนะครับผม
ครบพอดีเลย 5 ใบ
ลบ 1,000 ครับ
เอาละแย่เลย ลบ 1,000 โอเคครับ เท่ากับว่าตอนนี้เบคุยะกับเรนจิจะเหลือ 3,000 ทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
เอาละถ้าอย่างนั้นผมเลือกเป็นรับ life ดีกว่าครับ
ใบนี้เลยครับ
ไปล่างสุดนะฮะ เปิดแล้วครับฮึบ final อีกแล้ว โอ้โห
โอ้โห
น่าเสียดาย
น่าเสียดายจริงๆ <laughs> ต่อไปจิกิริตีครับจิกิริบอกว่าเมื่อตีนะครับสามารถเตะบอลทิ้งได้นะครับผม
แย่เลย เอาละครับ เตะบอลเข้าแล้ว
เตะบอล แล้วถ้าเกิด ข้อแรกเตะบอลเนี่ยจะบวก 2,000 แล้วถ้ามีเพื่อนทีม
เป็น 4,000
Z 5 คนได้จั่วหนึ่ง
โอ้โห ได้จั่วด้วยว้าว
ใช่
ได้ทั้งตีและเพิ่มมือ
4,000 ครับตีเลย
4,000 ตีเลย เอายังไงดี ลุ้น special แล้วกันครับ เลือกเลยครับผม
ใบนี้นะครับ
ใบนี้เลยนะฮะ ฮึบ โอเคครับ ลูเคียครับ บอกว่าจั่ว1ใบครับ ไม่มีอะไรเลย จั่ว1 ครับ
โอเค หมดแล้วผ่านแล้ว
ผ่านเลยนะฮะ โอเคครับ เริ่มต้น turn จั่ว1ใบครับ แต่ก็จับ Action Point กลับมาตั้งครับผม เล่นเป็นอีเวนต์เลยครับ เหมือนเดิมครับอีเวนต์ใบนี้เปิด 5 ใบครับ เลือก 1 ใบครับ แล้วก็อีกใบลงหลุมครับผม
โอเคครับ
เลือกเป็นคุจิกิรูเคียครับ
ครับ
เอ้า ขึ้นมือสิ ไม่ต้องโชว์ด้วย
<laughs>
ถ้างั้นก็ต้องเลือกเป็นใบนี้ครับ
ครับ
จากนั้นทิ้งเป็นอุราฮาระคิสเกะครับ
ครับ
แล้วก็ที่เหลือเก็บเข้ากองเลย ลงเป็นคุจิกิเบคุยะครับ อีก 1ตัวเป็น
ครับ
6 Energy ครับ
อืม
ชี้เป็นจิงิริครับ ลบ 500 ครับผมเหลือ
เหลือ 1,500โอ้โหตัวเล็กมาก
1,500 ใช่แล้ว จ่ายอีก 1 Action Point ครับ ขออีกตัวหนึ่งอึ๊บ
โอ้โห
เบียคุยะครับ อีกตัว พี่เบียร์สุดหล่อของเรา
ลบใครดีครับ
จิงิริครับผมเหมือนเดิมเลย ลบเป็น 1,000 เอาละครับ
เหลือ 1,000แล้วโอ้โห
จากนั้นครับ
ตายแน่เลยจิกิริ
Battle เลยครับ เบียคุยะครับผม เมื่อตีครับทำการ remove 1ใบ ชี้ character ฝั่งข้าม front line 1ตัว ลบ 1,000 ครับ
โอเคครับ
ไม่กด Text Impact ครับ ตีก่อนเลยเบียคุยะครับ remove 1ใบครับ ชี้จิกิริครับ ลบ 1,000เลย
โอเคโอตายเลยครับผมเหลือศูนย์
โอเคครับ 4,000 รับ life หรือจะเอาบาจิระคุงบล็อกดีครับผม
ตัวนี้4,000เหมือนกัน
ใช่แล้วครับผม
เมื่อตีมีอะไรไหม
เมื่อตีจะไม่เกิดอะไรขึ้นครับ นอกจากจะจ่าย Action Point ครับ ตัวเลนจีบอกว่าถ้าเกิดทำการจ่าย1 Action Point ครับ ตัวเลนจีตัวนี้ครับจะเป็น2 Damage
อืม
น่าสนใจมากแต่แลกกับการที่ต้องเสีย
โอเค
Action Point ไป1 Action
หนึ่ง life 15,000เนาะ
เพราะฉะนั้น ใช่แล้วครับ
รับเลยครับ
ถ้าเช่นนั้นเป็นใบบนเลยฮะ
ใบนี้นะครับ
ใช่ครับผม
บาจิระนะครับ raid
rate อีกแล้ว
ครับผม raid ได้ด้วย
ว้าว ที่เพียงพอ
ครับผม raid เลยครับผมแล้วก็ขึ้นมาเลย
โอเคครับ เอาละครับ 4,000 ตีอีกหนึ่งทีฮะ จะบล็อกหรือจะรับดีครับ
อืมไม่บล็อกครับ
เป็น life ล่างสุดเลยครับผม
ล่าสุด
ใช่ครับ
ตัวนี้ Active นะครับบวก3,000ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย หมด wave พอดี ผ่านเลยครับ
Active ชอบมาตอนหมด wave ตลอด
<laughs> เสียดายมาก ไม่งั้นกาดได้หมดแล้วเมื่อกี้
ครับผม Active AP แล้วก็เข้า turn จั่วครับ
โอเคครับ
Move Phase ครับผม
เป็นยังไงกันครับคุณไอซ์
ส่งจิกิริขึ้นมาครับผม
เอาละครับ ส่งจิกิริขึ้นมาแล้ว
เข้าสู่ main phase นะครับ
ได้เลยครับผม ไม่ extra draw ด้วย
ไม่ Extra Draw ครับ
แข็งแกร่งมาก แสดงว่ามือเขาจะต้องดีอย่างแน่นอน
ลงเป็นอิซากิโยจิครับผม
เอาละครับ อิซึงิโยอิจิมาอีกคนหนึ่งแล้ว2
1 action
action ครับทำไงดี
2 action ใช้เป็นนี่ครับผม Sirloin Steak นะครับผม
อันนี้ทำอะไรได้ครับคุณไอซ์
บอกว่าเลือก AP การ์ด2ใบนะครับผม Active เนาะนี่ใช้เรื่อง AP แล้วก็
ว้าว
Active 2ปาบ
นี่คือการฟื้นฟู AP นะครับโดย
คือการกินสเต็กนั่นเองครับผม
กินสเต็กนั่นเองครับ ช่วงพักเบรกครึ่งหลังนะครับผม
นี่เลยครับผม
นี่มันกลิ่นของประตู
Direct Shoot ครับผม
อ๋อ ไม่ใช่กลิ่นของประตูใช่ไหมฮะ
Direct Shoot ไม่ใช่กลิ่นประตูครับผม Direct Shoot นะครับบอกว่าให้เลือก
โอ้ย
front line อีกฝ่ายที่พลัง 5,000 หรือต่ำกว่าให้เอาขึ้นมือ
เอาขึ้นมือ
แต่ว่าถ้าเกิดบนสนามแล้วเนี่ยมีอิซากิโยจิอยู่ ให้ทำลายแทนได้
เตะอัดเลยสินะฮะ
เตะอัดเลยครับผม
คนไหนดีครับเรนจิ
จ่าย1 action นะครับ
หรือพี่ใหญ่ดีฮะ
เป็นตัวนี้เลยก็ได้ครับ
เบียคุยะครับเตะอัดเลยลงหลุมเลยฮะ
เบียคุยะครับ
โดนลูกบอลอัดเลยครับ พี่ใหญ่เบียคุยะของเรา
โอเคครับผมเหลืออีก2 action ขอเล่นเป็นอีเวนต์อีกใบครับ
โอเคครับ
ครับผม
อีเวนต์ใบนี้บอกว่า
บอกว่าอันนี้บาจิระนะครับเขาจะมีบทพูดประมาณว่าชักจะเริ่มสนุกขึ้นมาแล้วสิอะไรประมาณนี้
บาชิระใช่ไหมฮะ น่าสนใจมากใบนี้
ตัวนี้นะครับบอกว่าให้นะครับหยิบ บาจิระนะครับในมือหรือในหลุมเราเนี่ยที่ Energy เพียงพอนะครับแล้ว AP 1เนาะ
Energy เพียงพอและ AP 1ใช่ไหมฮะ
ใช่จากในหลุมหรือจากบนมือก็ได้ให้ลงในสภาพ rest หรือเอามา rest ก็ได้
ลงในสภาพ rest ได้เลยด้วยแข็งแกร่งมาก
ใช่แล้วก็นอกจากนี้นะครับถ้า life เราเนี่ย4ใบหรือต่ำกว่า ให้เลือก front line ฝ่ายหนึ่งตัวที่พลัง 5,000 หรือต่ำกว่านะครับผมเอาขึ้นมือครับ
ว้าว โหแข็งแกร่งมาก
นี่จ่าย2 action นะครับผมตอนนี้มี4 จี้เนาะขอเลือกในหลุมแล้วกันครับผม
ได้ทั้งลง ได้เลยครับ
เลือกเป็นบาจิระนะครับเอามา
แข็งแกร่งมาก
rest เลยครับผม
โอเคครับ แล้วก็ขึ้นมาเลย
แล้วก็มา rest ขึ้นมือไม่ใช่ขึ้นมือขึ้น front line ครับผม
ขึ้นบอร์ดมาเลย โอเคฮะ
แล้วก็ life 4ใบหรือต่ำกว่านะครับเลือก1ตัว front line
ลาก่อนครับอภรายเรนจิครับ
ขึ้นมือครับผม
ในส่วนของการขึ้นมือครับคุณไอซ์ขึ้นแค่ส่วนตัวที่
ครับผม
rate ถูกต้องไหมครับ
ครับผม
แล้วส่วนตัวที่เป็นส่วนฐาน rate เนี่ยลงหลุม
ครับผม
โอเคครับเท่ากับว่าบอร์ดตอนนี้เข้าแน่นอน
ใช่แล้ว โล่ง ครับผม
ต้องลุ้น3ใบนี้เป็น final เท่านั้นครับ
ตอนนี้นะครับผม เข้าสู่ battle phase เลยครับผมเปิดด้วยจิกิริครับวิ่งไปก่อนเลย
ได้ฮะ
2,000 ครับ
เชิญรับ life เลยครับ
ไปอย่างนี้เลยครับ
ใบนี้นะฮะฮึบเป็นอภรายเรนจิครับ บอกว่า character 1ตัวครับ จับ active และบวก 3,000 โล่งเลยฮะ ผ่านเลยครับผม
<laughs> โอเคต่อไปเป็นจิกิริครับตัวที่1ครับผมตีเลย
เอาละไม่มีตัวให้บล็อกเลยตัวเล็กตัวน้อย เชิญเลือก
4,000 ครับ
life เลยครับ
ใบนี้เลยครับ
ใบนี้นะฮะอึ๊บเอาละครับเรนจิ rate ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีครับผมโอ้โห
get ขึ้นมือครับ
มาครับ life สุดท้ายครับบาจิระอีกตัวครับผม
ต้องไป final เท่านั้นครับใบนี้ฮึบ
โอ้ final จริงๆโอ้โห
final ด้วยครับโอ้โห สุดยอดมากครับ แต่ว่าก็ยังเหลืออีกหนึ่ง wave
ก็ต้อง
เสียดายมาก
final อีกใบ
ต้อง final อีกใบหนึ่งเท่านั้นถึงจะรอดในจังหวะนี้
ครับผม บาจิระครับ ไปเลย
Final หรือเปล่า เซมบงซากุระโอ้โหมาในช็อตสุดท้าย
เส้นบงซากุระโอ้โหเกือบแล้ว
เสียดายมาก เสียดายมากเลยครับ
โอ้โห
จังหวะนี้
ครับผมเกมก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับบูล็อกกับบลีชโอเค
แล้วก็บลีชครับ เทพมรณะของเรา เสียดายจังเลย เบียคุยะยังไม่ได้ใช้เซมบงซากุระเลยฮะ
เสียวมากโอ้โหคือ final เนี่ยติด life หลายใบมากเลยนะ
ใช่ครับ ในส่วนของ final นะครับ บอกว่าถ้าการ์ดใบนี้ถูกเปิดเป็นใบสุดท้ายครับ ให้เอาหัวกองหรือ top deck ของเราเนี่ย มาวางที่ ride ในสภาพแบบคว่ำหน้าแบบนี้เลย ถ้าเปิดเป็น final เหมือนกัน ก็สามารถทำเทคได้เหมือนกันต่ออีกหนึ่งใบ แต่เสียดายครับ ถูกเปิดเป็น special ride ใบสุดท้ายครับ ถ้าถูกเปิดเป็นใบไหนก็ตาม ถ้าไม่ใช่ final ครับ จะถือว่าแพ้ทันทีเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นในการเลือกลำดับในการเปิด life เนี่ยสำคัญมากนะครับในยูเนียนอารีนา
ใช่สำคัญมาก ใช่ครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับการ battle ของ 2 deck นะครับใน NX Battle ก็ deck ที่ชนะ ต้องเป็นบูล็อกครับ
บูล็อกครับเย้
เศร้าเลยคุจิกิเบคุยะคุงปกติเก่งมากครับ แต่ว่าเนื่องด้วยการ์ดของบูล็อกนะครับคุณไอซ์มันขึ้นมาถูกจังหวะมาก
ใช่ครับผม
ใช่แล้วในส่วนที่พลิกเกมเลยคือใบนี้เลยใช่ไหมฮะ
ก็ ใช่ครับผมเป็นอีเวนต์นะครับผมชักจะเริ่มสนุกขึ้นมาแล้วนะครับผมของบาจิระนะครับผมที่ทำให้เราสามารถ
สนุกจริงๆนะครับ
เรียกบาจิระนะครับจากมือหรือจากหลุมก็ได้ หรือเอามา rate ก็ได้ด้วย
ใช่ แล้วก็ปูบอร์ดในจังหวะสุดท้ายเลย
และถ้า life เราน้อยกว่า4เนี่ยก็
อืม KO ได้เลยด้วย
ไม่ใช่ KO เอาขึ้นมือได้
อ๋อเอาขึ้นมือ
ก็ถือเป็นใบที่น่าใช้งานอีกใบหนึ่งนะครับผม
แข็งแกร่งมากครับเด็ก Blue Lock
ซึ่ง deck เราเนี่ยก็จะตัวหลักก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมก็จะมีอิซากิโยจินะครับตัวนี้จะมาจาก starter เนาะก็จะมีความสามารถในการที่เมื่อตีจะเรียกเพื่อนได้
อืม
แล้วก็บาจิระนะครับที่มีความสามารถนะครับก็คือเมื่อตีก็จะลบพลัง
อืม
แล้วจิกินี่ก็เป็นตัวตีอีกตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญเนาะสไตล์ deck มันก็จะกลายเป็นแบบว่าเป็น aggro ครับเป็นตีไวเล่นไวนะครับโถมเข้าไวใช
เน้นโถมโถมห่นักๆจนเขาตั้งบอร์ดไม่ทัน
ถูกต้องครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับใน
แบบเมื่อกี้เลย
NX Battle นะครับผมสำหรับคลิปต่อไป NX Battle จะเป็น Card Game อะไรเป็น deck อะไรเจอกันนะครับผมก็อย่าลืมติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ NX Channel ไว้นะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิป Battle สนุกๆแบบนี้
ใช่ครับ
ครับผม
ก็สำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ